บูชาพระพิฆเนศเพื่อปัญญาบารมี ความสำเร็จทุกประการ บูชาพระราหู เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เสริมสิ่งดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ร่วมเปิดดวงชะตากับองค์คเนศราหู องค์บูชาเนื้อทองเหลือง ขนาด สามเซนติเมตรงดงาม ละเอียด ปราณีต บูชาองค์เพื่อฝากดวงกับพระราหู และพระพิฆเนศเพื่อลดผลกระทบ เสริมสิ่งดี ป้องกันสิ่งร้าย และรับพรแห่งความสำเร็จ เปิดบูชาแล้ววันนี้ องค์คเนศราหู เพียง เก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้น บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทำการจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ผ่านพิธีในวันแห่งมงคล วันราหูย้ายราศีครั้งใหญ่ เมื่อวันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา วันที่ส่งผลแรงที่สุดต่อดวงชะตา เปลี่ยนแปลงทั้งด้านการเงิน การงาน และชีวิตผูกดวงกับพลังจักรวาล และเสริมพลังบุญบารมี กันบริปัปปะโมริยา